หากเราจะพูดถึงทีมทีมหนึ่งที่สามารถเอาชนะรายการแชมเปี้ยนลีกได้ถึง3ครั้งติดต่อกันมันดูจะเป็นอะไรที่สามารถทำได้เฉพาะในเกม PlayStation หรือ Football Manager ได้อะไรทำนองนั้นแต่มันดมีทีมที่สามารถทำแบบนั้นได้ในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งก็คือทีมอย่าง Real Madrid ภายใต้การคุมทีมของซีนาดินซีดานนั่นเอง ฤด,ดูการ2015 2018นั้นถือเป็นยุคทองของยอดทีมจากสเปนอย่างแท้จริงเพราะหลายๆอย่างมีความลงตัวทั้งนักเตะและแทคกติกของโคช้ชผสมกับประวัติศาสตร์ของสโมสรกับทวัวร์นาเมนต์แชมเปี้ยนลีกแล้วทำให้ทุกอย่างนั้นลงตัวและเหมาะเจาะเป็นอย่างมากและเราจะพาไปดูแนวทางและแทคกติกของหนึ่งในทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์นี้ไปด้วยกันกับ Off the Ball ซีดานได้ใช้เวลาสักพักในการหาระบบการเล่นที่ลงตัวโดยในท้ายที่สุดแล้วเขาเลือกใช้แผ่น4-3-3และเป็นแผนเดียวกันในสองซีซันแรกก่อนที่ในปีสุดท้ายนั้นมักจะเปลี่ยนไปใช้4-3-1-2ไดมอนด์ Diamond, เนื่องจาก,กเกเรตเบลนั้นมีอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องโดยผู้เล่นแกนหลักนั้นจะเป็นแบบคล้ายๆกันในทั้ง3ปีโดยจะมีเคลเลนาบาสประจำอยู่ที่โกโดยแผงหลังจะมีเซอร์จิโอรามอสวาลานมาเซโลและคาบาคารมีแดนกลางในตำนานอย่างบลูกาโมดิชโทนี่ครูซและคาเซเมโล ปิดท้ายด้วยแนวรุกเจ้าของโค้ดเนม BBC อย่างเบนเซม่าแกเรตเบลและคริสเตียโนโรนัลโดทั้งหมดในแผน4-3-3แต่เมื่อระบบถูกเปลี่ยนเป็น4-3-1-2จะมีอิสโก้เข้ามาเพื่อประจำการแทนนอกจากนี้ยังมีเหล่าตัวสำรองฝีเท้าดีอย่างวาร์ดเกสอเซนซิโอที่ลงมาหมุนเวียนกับเบลและเบนเซม่าเพื่อเพิ่มการตั้งรับป้องกันในช่วงท้ายเกมในภาพรวมจะเห็นได้ว่าซีดานนั้นมีเหล่านักเตะระดับโลกให้เลือกสรรในทีมอยู่มากมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเขาก็ยังมีบาร,รมีรวมถึงเซ้นนนใใกาาาารรสสรงควสาาควมมีีภยท เพื่อให้ทุกคนนั้นมุ่งหน้าสู่ความสําเร็จร่วมกันและทําหน้าที่ของตัวเองตามแท็กติกที่มีอย่างสม่าเสมออีกด้วยหลังจากนี้เราจะมาดูสไตล์การขึ้นเกมและการคลองบอลของพวกเขากันเมื่อทีมครอบครองบอมลมาริดมักจะใช้ฟูลแบ็กตัวรุกในการเติมเกมขึ้นสูงเพื่อสร้างความอันตรา,ายให้กับคู่แข่งโดยมีแผงมิฟฟิวช่นโควเวอร์ที่ด้านหลังและอนุญาตให้แนวรุกทั้ง3คนจู่โจมเข้าไปนในกรอบเขตโทษได้ ในการบิวอฟสร้างเกมนั้นนาบาสมักจะชอบเล่นบอลสั้นไปให้เซ็นเตอร์แบ็กทั้ง2คนเพื่อที่ได้ต่อบอลไปในแดนกลางเราจะได้เห็นการหมุนเวียนตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมของมิดฟิลทั้ง3คนโดยคาซิมิโรนั้นจะถูกออกแบบให้ยิ่งเป็นโฮลดิ้งมิดฟิลเป็นที่เข้าใจกันว่าเขาคือคนที่มีความสม่ำเสมอในการครองบอลที่น้อยกว่าโมดิสและครูสและเขามักจะเป็นเป้าหมายหลักในการถูกเพรสใส่อย่างหนักโดยคู่แข่งเพราะอีกทีมจะรู้ว่านี่คือจุดที่ง่ายที่สุดที่จะแย่งบอลออกมาได้เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้บริเวณมิดฟิลจะมีการ,น,น,การ,น, per vert, รนี้นง ซึ่งการเล่นของทีมนันจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าใครจะขยับลงมาถ้าโมดิคือคนที่ลงมาสร้างดับเบลเพอร์เต์ครูสมักจะขยับตัวมาด้านกว้างฝั่งซ้ายของสนามและมาเซลโลนั้นจะสามารถขยับเติมขึ้นสูงได้รวมถึงโรนันโดเองก็สามารถขยับเข้ามาตรงกลางเพื่อเล่นร่วมกับเบนเซม่าได้มากขึ้นและอีกหนึ่งเหตุผลที่ครูสนั้นต้องขยับมาด้านกว้างก็เพราะเขาเป็นหนึ่งในคนที่แจยบอลได้ดีที่สุดในโลกณนะขณะนั้นเขามักจะหาพื้นที่ในสนามที่เขาสามารถถูกกดดันได้น้อยที่สุดเพื่อมีเวลามากขขึึ้้นนนนนใกกกาาารรรรเเเเปลลลีี่่่่ยออองงงงทมมววถสบบหับหััต และมีหลายๆครั้งที่ครูซเองจะดรอปตัวลงไปยืนระหว่างเซ็นเตอร์แบ็กเพื่อสร้างหลัง3และจากตรงนี้มันจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นที่จะส่งบอลให้กับโรนัลโดหรือเบนเซม่าเพื่อสร้างสถานการณ์ดวนเดี่ยวหนึ่งต่อหนึ่งกับฟูลแบ็กของคู่แข่งส่วนมาเชโลและคาบาคารเองก็จะสามารถขยับตัวขึ้นมาช่วยเสริมได้อย่างรวดเร็วโดยตลอดทัวร์นาเมนต์แชมเปี้ยนลีกทั้ง3ครั้งโทนี่ครูซมีความแม่นยำในการส่งเฉลี่ย94%และมีสถิติการส่งบอลยาวที่6.43ต่อเกมเลยทีเดียว และในอีกแนวาทางการเล่นถ้าครูสเป็นคนที่ต้องขยับลงมาเล่นเป็นดับเบิลไพเรตคู่กับคาเซมิโร่ลูก้าโมดิชเองนั้นจะไม่ขยับออกไปด้านกว้างแต่ขยับมาตรงกลางระหว่างลายแทนเพราะโมดิชนั้นมีการเล่นกับพื้นที่แคบได้อย่างยอดเยี่ยมและสามารถเอาชนะคู่แข่งเพื่อขึ้นไปจ่ายบอลและทําเกมในบริเวณพื้นที่ฟในเติร์ดได้นั่นเองและในตอนที่ทีมใช้อิสโก้ในการเล่นเป็นเบอร์สิบโดยแผน4-3-1-2ในการบิวอัพเกมนั้นจะแตกต่างออกไปเมื่อมีอิสโก้เป็นตัวลูกด้านบนแล้วคาเซมิโร่มักจะขยับลงมายืนร่วมกับแผ และนั่นส่งผลให้มีพื้นที่ให้ครูซโมดิชและอิสโกโ้ได้ต่อบอลร่วมกันและลำเลียงบอลไปให้โรนันโดและเบนเซม่าที่ด้านหน้าส่วนฟูลแบ็กเองก็จะโอเวอร์แลปขึ้นมาเพื่อสร้างเชฟการยืนแบบ352นั่นเองและเมื่อทีมราชันชุดขาวสามารถเจาะและชนะพื้นที่กลางสนามขึ้นมาได้แล้วพวกเขามักจะสร้างการยืนที่กว้างเพื่อยืดหรือถ่างแนวรับของคู่แข่งให้เกิดพื้นที่ว่างตรงกลางสนามโดยมีมาเซโร่และคาบาคาวที่ฉีกตัวประจำการอยู่ริมเส้นเพื่อจู่โจมแนวรับของคู่แข่งโดยการเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ หรือคอยสนับสนุนโรนัลโดและเบลเมื่อทั้งคู่นั้นยังอยู่ที่ด้านกว้างและการเล่นบอลที่ด้านกว้างถือเป็นสิ่งที่มาดริดนั้นชอบที่จะสรรหาโอกาสพวกเขาไม่ใช้ครูสหรือโมดิตในการสวิตช์บอลข้ามไปอีกฝั่งของสนามเมื่อสบโอกาสทําให้เกิดสถานการณ์2ต่อหนึ่งอย่างรวดเร็วกับฟูลแบ็กของคู่แข่งหรือหลายๆครั้งเราจะเห็นการยืนแบบ2-35โดยจะมีครูสและโมดิตประจําการอยู่เส้นขอบเขตโทษเพื่อหาโอกาสในการยิงไกลหรือไม่ก็หมุนเวยลและถ่ายเทบอลในพื้นที่แคบ ส่วนตัวปีกและตัวฟูลแบ็กนั้นมีการทำงานร่วมกันได้ดีในทั้ง2ฝั่งพวกเขาสามารถหาโอกาสตัดเข้าในหรือวิ่งไปหลังแนวรับเพื่อเปิดบอลเข้ามาทําให้มีออปชันมากมายสําหรับในเกมรุกและอีกสิ่งที่ต้องพูดถึงและสําคัญมากสําหรับมาริททีมนี้ก็คือแนวรุก b b c อย่างเบนเซม่าเบลและโรนันโดที่ทําประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกร,รมนั่นเองเราคงไม่ต้องสาธยายอะไรมากสําหรับความสุดยอดของปีกทั้ง2คนเพราะโรนันโดและเบลนั้นยากที่คู่แข่งจะสามารถหยุดได้ เมื่อทั้งคู่มีโอกาสที่จะตัดเข้าในด้วยเท้าข้างถนัดของตัวเองหรือแม้แต่กระทั่งจะวิ่งเล็ดลานไปที่เสาไกลเพื่อรับการเปิดบอลจากด้านข้างก็ทําได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนคาริเมนเซม่าก็เป็นตัวโฮลอัพเพลย์ที่ยอดเยี่ยมเพื่อสร้างประโยชน์และพื้นที่ให้กับทีมได้อย่างสม่ําเสมออีกเช่นกันเมื่อมีโอกาสที่จะต้องทําประตูเขาก็ทําได้อย่างไม่ต้องเคอะเขินหลังจากที่ดูเกมรุกและการครอบครองบอลไปแล้วเราจะมาดูกันที่เกมรับของทีมกันบ้างในตอนที่ทีมเสียบอลการยืนตำแหน่งของพวกเขานั้นก็พร้อมสำหรับการเคาน์าเตอร์เพลย มิดฟิลด์ทั้ง3คนคือส่วนสําคัญในการเข้าเพรสเป็นตัวแรกๆของทีมโดยพวกเขาจะขยับออกไปเพื่อปิดพื้นที่ว่างด้านกว้างที่มาเซโลหรือคาบาคาวนั้นทิ้งเอาไว้พอพื้นที่ตรงนี้มักจะเป็นจุดที่คู่แข่งมักจะหาโอกาสเพื่อสร้างสารรค์อันตรายอยู่เสมอเมื่อมาดริดไม่ได้ครองบอลพวกเขามักจะยืนเป็นมิดบ็อกช์เชฟโดยตัวปีกจะหุบเข้ามาตรงกลางมากขึ้นและพยายามป้องกันการส่งบอลของคู่แข่งที่จะเข้ามาบริเวณตรงกลางโดยรูปแบบการยืนป้องกันนั้นมักจะชอบทิ้งให้โรนัลโดอยู่ตรงพื้นที่สูงใกล้ๆก,ก,กับ ben ema, เบน ส่วนเบลริอสโก้นั้นก็จะชอบดปตัวลงมาตำ่ำคาซิเมโรเองก็จะยืนปัดกวาดอยู่หน้าแนวรับส่งผลให้คู่แข่งเนี่ยต้องพยายามจู่โจมทางด้านกว้างหรือริมเส้นแทนและมาริดน,นั้นสามารถวางใจวารานกับรามอสในการที่ป้องกันลูกคอสที่จะโยนเข้ามาในทุกรูปแบบพอทั้งคู่นั้นมักจะเคลียร์บอลจากพื้นที่อันตรายได้อยู่เสมอๆและการที่มีเชฟการยืนของมิดฟิลด์อยู่ใกล้ๆกันแบบนี้มันหมายความว่าทีมราชันจะมีการเคาน์เตอร์แอตแทกที่น่ากลัวอย่างมากเลยทีเดียว และเมื่อตัดบอลได้ทั้งครูสและโมดิจะมีทักษะในการจ่ายบอลที่แม่นยำและง่ายต่อการโยนบอลขึ้นหน้าไปให้โรนัลโด้และเบลเพื่อที่จะวิ่งขึ้นไปตัดแนวรับของคู่แข่งเพื่อสร้างอันตรายได้ในทันทียุคสมัยอันยิ่งใหญ่ที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ยูซีเอลได้3ปีนั้นจบลงหลังจากที่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลในรอบชิงไปได้3ประตูต่อหนึ่งจากการพลาดอย่างงงๆของคาริอุสและการบาดเจ็บของซาร่ารวมถึงลูกยิงสุสวยๆของกาเรตเบลหลังจากนั้นในช่วงซัมเมอร์โรนัลโด้ก็ได้ย้ายออกจากทีมไปยูเวนตุส ส่วนตัวซีดานเองนั้นก็ประสบความสาเร็จทุกอย่างแล้วที่จะเป็นไปได้กับทีมทีมนี้ทําให้ทีมราชันชุดขาวนั้นต้องเข้าสู่ยุคที่จะต้องสร้างทีมใหม่อย่างเรียงไม่ได้แต่ประวัติศาสตร์ที่ทีมทีมนี้ได้สร้างกันขึ้นมานั้นก็ยากที่จะมีใครมาทําลายและเชื่อว่าจะอยู่ต่อไปอีกนานเท่านานแน่นอนขอขอบคุณบทวิเคราะห์ทั้งหมดจากช่อง Football Meta ฝากกดไลค์และกด s u b s c r i b e เพื่อเป็นกําลังใจให้กับ Off the Ball ขอบคุณครับ